ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนการเกิดภาพเนื่องจากกระจกพาราโบลิกอีกประเภทหนึ่งนะคะ กระจกพาราโบลิกก่อนหน้านี้ที่เราเรียนกันมาเนี่ยหรือกระจกโค้งเว้าเนี่ย เราจะเรียกอีกอันหนึ่งว่าเป็น concave parabolic mirror นะคะบางทีเราก็จะเรียกสั้นๆว่า concave mirror ทุกคนรู้จัก cave ที่แปลว่าถ้ำใช่ไหมคะนั้นก็จะได้ง่ายๆว่าลักษณะมันจะเหมือนกับเป็นหลุมนะคะ เป็นถ้ำก็คือกระจก โค้งเว้านะคะ อันนี้เองนะคะ เราจะเรียกว่า concave parabolic mirror หรือ concave mirror โดยหลักการวาดภาพนะคะ เราก็ได้ฝึกกันมาแล้วใน 2 วิดีโอก่อนหน้านี้นะคะว่าเราจะต้องมีจุดโฟกัสเพื่อลากเส้นนะคะรังสีสะท้อน 2 อันให้มันตัดกัน โดย ลากรังสีขนานผ่านโฟกัส ลากรังสีผ่านโฟกัสออกมาขนานแล้วตัดกันก็จะได้ลักษณะภาพที่เกิด ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพจริงหัวกลับใช่ไหมคะ ทีนี้มาดู parabolic mirror อีกชนิดหนึ่งนะคะ เราจะเรียกมันว่า convex parabolic mirror convex เนี่ย ถ้าดูตามรูปร่างมันแล้วเนี่ย ภาษา Thai เราก็จะเรียกว่ากระจกโค้งนูน concave ก่อนอันนี้เรียกว่ากระจกโค้งเว้า กระจกโค้งนูนก็คือกระจกพาราโบลานี่ค่ะ ก็จะหันด้านก้นนะคะ หรือด้านนูนเนี่ยออก นะคะ ลักษณะการเวลาจะวาดภาพนะคะ ที่เกิดขึ้นจาก convex parabolic mirror นะคะ หรือกระจกโค้งนูนก็คือยังต้องมี optic axis แต่คราวนี้จุดโฟกัสของกระจกโค้งนูนก็ต้องอยู่ทางขวามือใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นผิวโค้งนูนออกมาอย่างนี้ ทีนี้เราลองมาวาดภาพนะคะว่าภาพที่เกิดจาก convex mirror เนี่ยหรือกระจกโค้งนูนเนี่ยจะเป็นยังไง โดยหลักการก็ยังใช้หลักการเหมือนเดิมนะคะว่าเราต้องลากรังสีตกกระทบนะคะอย่างต่ำ2เส้น นะคะเพื่อให้เกิดภาพเพื่อดูว่า รังสีสะท้อนเนี่ยตัดกันตรงไหนนะคะยังใช้2เส้นเหมือนเดิม เราก็ใช้2เส้นที่ง่ายๆนะคะที่เราเข้าใจหลักการทางหนึ่งของแสงนะคะคือเส้นแรก โดยเวลาเราวาดรูปเนี่ยเราสามารถเลือกตำแหน่งใดๆบนวัตถุก็ได้นะคะ ถ้าเราเลือกตำแหน่งนั้น ภาพที่เกิดก็เป็นณตำแหน่งนั้นของวัตถุ เราก็เลยมักจะเลือกยอดถูกไหมคะ เพราะถ้าเราเลือกยอดเราจะเดาได้เรากลับหัวกลับหางหรือจะตั้งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจะมักจะเลือกจุดปลาย แล้วทีนี้รูปง่ายค่ะ รูปวางอยู่บน optic axis ถ้าไม่วางเนี่ยเราต้องเลือกจุดต้นแล้วก็จุดปลายนะคะฐานมันแล้วก็ยอดมัน ถ้าวางบน optic axis อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะวาดเฉพาะที่จุดปลาย นะเส้นแรกคือ ถ้าเราลากรังสีตกกระทบไปขนานรังสีสะท้อนนะคะต้องผ่านจุดโฟกัส นั้นจะเห็นว่าคราวนี้จุดโฟกัสอยู่ด้านหลัง ถูกไหมคะวันนั้นเราต้องลากเส้นประ นะคะลากเส้นประมาเราก็จะได้แนวรังสีสะท้อน ออกไปข้างบนตามรูปนี้อย่างนี้นะคะ ก็ได้เส้นที่1ละ เส้นที่2ที่เราจะวาดกันก็คือ ลากรังสีตกกระทบผ่านจุดโฟกัสแล้วได้รังสีสะท้อนขนานออกมา ก็ลากมาปุ๊บ พอมาเจอกระจกนะถ้ามันจะก็จุดโฟกัสเราต้องลากเส้นประนะแนวว่ามันผ่านจุดโฟกัสแนวเนี้ย ผ่านจุดโฟกัสรังสีสะท้อนก็จะขนานออกมา นั้นจะเห็นว่ารังสีสะท้อน2เส้นสีเหลืองกับสีม่วงอ่อนเนี่ยเป็นไงเอ่ย diverge แผ่ออกไม่มีทางตัดกันได้จริงแน่ๆ เพราะนั้นเราต้องลากรังสีเสมือนนะคะคือต่อด้านหลังนะคะรังสีสะท้อน2เส้น ต่อด้านหลังสีสะท้อนของ2เส้นนี้ให้ไปตัดกันอยู่ด้านหลังกระจกเนี่ยเราลากรังสี สะท้อนนะคะเส้นแรกสีม่วงอ่อนลากไปจุดประ และอีกเส้นหนึ่งก็ลากจุดประของรังสีสะท้อนเส้นสีเหลืองเนี่ยค่ะไปตัดกันด้านหน้าโฟกัสเนี่ยเล็กๆตรงเนี้ย อันนี้คือหัวลูกศรใช่ไหมคะเป็นภาพจาก วัตถุตรงหัวลูกศรเพราะนั้นเราก็จะได้รู้ว่าหัวลูกศรเป็นไงเอ่ยตั้งขึ้น ตั้งขึ้นแล้วก็อยู่ตำแหน่งเนี้ย จะเห็นว่าภาพที่ได้เป็นไงคะ มีขนาดเล็กและเกิดจากการตัดของรังสีเสมือนที่เรียกรังสีเสมือนเพราะอะไรคะมันไม่ใช่รังสีสะท้อนจริงๆแต่เราลากแนวรังสีสะท้อนเพื่อให้มันไปตัดกันแล้วก็ไปตัดกันหลังกระจกภาพอย่างเงี้ยจะเรียกว่าภาพเสมือน นั้นจริงๆเจ้า convex mirror นะคะหรือว่ากระจกโค้งนูนนี่ง่ายกว่ากระจกโค้งเว้าเพราะว่าให้ภาพได้ชนิดเดียวคือภาพเสมือนเท่านั้น นะเพราะไม่มีทางเลยที่รังสีสะท้อนจะตัดกันจริงได้ภาพเสมือนเท่านั้นนะคะและ นอกจากจะภาพเสมือนแล้วมันจะมีขนาดเล็กกว่าวัตถุเสมอ นะคะสรุปนะคะกระจกโค้งนูน convex mirror จะได้ virtual image ก็คือภาพเสมือนที่มีขนาดเล็ก smaller กว่าวัตถุ เสมอ นะคะ แล้วแต่จริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงแอปพลิเคชันในการนำเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยประยุกต์ใช้เนี่ย convex mirror หรือกระจกโค้งนูนนี่ใช้ประโยชน์เยอะมากๆถ้าทุกคนเคยไปอย่างเช่นขับรถเนี่ยมุมตึกหรืออะไรก็ตามน่ะที่แบบว่าเรามองไม่เห็นเนี่ยมันเป็นมุมตึกทางแยกเขาติดกระจกชนิดนี้ไว้เพื่อให้เรามองเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งมีคนเดินมาไหมหรือมีรถขับมาไหมหรือแม้กระทั่งกระจกที่อยู่ในตามร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ก็ตามเนี่ยเขาจะติดไว้ที่มุมเพื่อจะได้เห็นภาพทางร้านนะคะก็จะป้องกันอาชญากรรมได้ก็ลักษณะกระจก ก็จะไปติดตามมุมหรือถ้าเราต้องการมองเห็นภาพมุมกว้างนะคะงั้นตอนนี้เราก็รู้จักทั้ง concave แล้วก็ convex mirror เรียบร้อยนะคะ